บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆ พบกับคุณครู Afnan นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครู Afnan จะมาสอนเด็กๆในรายวิชาภาษาไทยกันค่ะเด็กๆ มาฝึกอ่านพยัญชนะไทยกันต่อนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ยกมือขึ้นมาขอดุอาก่อนเรียนกันก่อนนะคะ
ดูอาก่อนเรียน ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกอฮูกอลี โอ้อัลลอฮ์ โปรดเปิดหัวใจของฉัน โปรดให้ความง่ายดายแก่การงานของฉัน โปรดคลายปมลิ้นของฉัน ให้พวกเขาได้เข้าใจคำพูดของฉันด้วยเถิด อามีน
อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะเด็กๆ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูนะคะ มีกิจกรรมอยากให้เด็กๆทำนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมให้นั่งตัวตรงค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะ ยกมือขึ้นมาค่ะเด็กๆมือเด็กๆนะคะ สะบัดไปมาสะบัดไปมาด้วยนะคะ เด็กๆฟังที่คุณครู Afnan สั่งนะคะ กำมือ กำมือหรือยังคะเด็กๆ แบมือ แบมือหรือยังคะเด็กๆ ตบมือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เร็วขึ้นนะคะเด็กๆ กำมือ แบมือ ตบมือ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  ได้ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะสั่งสลับกันนะคะ เด็กๆต้องฟังคำสั่งคุณครูให้ดีๆนะคะ คุณครูอาจจะสั่งสลับกันได้นะคะ เด็กๆต้องฟังนะคะ ตั้งใจฟังที่คุณครูสั่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม กำมือ แบมือ ตบมือ แบมือ กำมือ ตบมือ มาชาอัลลอฮ์ค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว มาชาอัลลอฮ์ค่ะเด็กๆ มีเด็กๆที่ตอบคุณครูเสียงดังมากเลยนะคะเด็กๆ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ต่อไปนะคะเรามาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยนะคะเด็กๆ ตัวแรกอ่านว่ายังไงคะเด็กๆ ถอฐาน อ่านว่าถอ ถอฐาน อ่านว่าถอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ถอฐาน อ่านว่าถอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ตัวต่อไปค่ะ ทอมนโท อ่านว่าทอ ทอมนโท อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ พอจะได้ไหมคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูอัฟนานนะคะ ได้สอนเด็กๆในการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย ตั้งแต่ถอฐานถึงดอเด็กนะคะเด็กๆ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ถอฐาน อ่านว่าถอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมนโท อ่านว่าทอ ทอมนโท อ่านว่าทอ ถอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ มาชาอัลลอฮ์ค่ะเด็กๆ ขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ รู้สึกชื่นชมเด็กๆนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่พยายามฝึกอ่านไปกับคุณครูนะคะ สำหรับคาบเรียนในวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูนะคะก็อยากให้เด็กๆเนี่ยฝึกทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยนะคะ ทุกตัวอักษรเลยนะคะเด็กๆที่คุณครูเคยสอนไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ แล้วเด็กๆเนี่ยอย่าลืมนะคะอัดวิดีโอนะคะ การอ่านของเด็กๆเนี่ยมาให้คุณครู Afnan ได้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครู Afnan นะคะ ขอตัวลาก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย